สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าช่อง Mu Ka Tium reaction นะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมา reaction อีกรายการหนึ่งที่วิลเลียมเอสไปออกเนาะตามที่มีแฟนช่องนะคะ คอมเมนต์เข้ามา ใน เอ่อ reaction ก่อนหน้านี้เนาะที่เขาไปเดทกัน โอเค อ่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ react รายการ Guess Who นะคะ อี พี ของ William S ที่ไปออกค่ะ ก็ น่าจะเป็นมีแขกรับเชิญที่เขาปิดหน้าไว้หรือเปล่า เหมือนกับรายการเกาหลีที่เคยดูอะเนาะเหมือนเคยเห็นที่เกาหลีเขาทำอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนคุย คุยข้ามกำแพงประมาณนี้ปะ แล้วก็ให้เดาว่าเป็นใคร อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครจะมาเป็น guest เนาะ แล้วเขาจะเดาถูกกันหรือเปล่า ไปดูกันเลย
เฮ้ย คำนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่พูด ไม่รู้อ่ะ คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า
เชื่อก็ได้
ต้าอูเหรอ หรือว่าเป็นต้าอู
สวัสดีครับผมวิลเลียมครับ
สวัสดีครับผมเอสครับ
ชุดตัวนี้คือถ่ายนานมากแล้วนี่ใช่ปะ เหมือนเคยเห็นอะ
ได้ดูที่เขาคัดมาใน TikTok ครับ ก็เห็นว่าเขาแบบทายถูกทายผิดกันบ้างอะไรก็แบบตื่นเต้นเหมือนกัน
เราก็ตื่นเต้นครับผมอยากรู้ว่าใครจะมาอยู่ข้างๆเราตอนนี้ เราไม่ได้เพราะความสนุกไง เราเรามาแกล้งข้างๆเราดีกว่าว่าเขาจะมาหลอกอะไรเรา
ไม่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวแน่ๆ
หรือว่าใกล้มากกว่านั้นคือเคยเล่นซีรีส์ด้วยกันหรืออยู่ใน ThamePo หรือว่าอยู่ใน LYKN เลย
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจ
นัดมง
ตุ้ยเลโก้
เออ
อ่า
หรือแบบพี่เต
อ่ะพี่เอ้ย เออเป็นไปได้
สนิทกับเตเหรอ
เพิร์ธ
อ่าพี่ซันต้า
เออ พฤหัสบดี
เกิดเหรอ
ชื่อเล่นไหม Thursday
ชื่อเล่นแกมมากเติร์สเติร์ด
Thursday คือวันเกิดหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับวันพฤหัสบดีหรือ
สีส้มปะ
นี่ว่ามันเกิด
คือถ้าแค่วันเกิดวันพฤหัสบดีมันไม่ควรจะมาเป็นคำใบ้ปะมันกว้างเกิน หรือว่าแบบวันพฤหัสมันมีคำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบอ่ะสมมติถ้าวันเสาร์จะเป็น Saturday คือ Saturn แบบแบบพี่เจฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คิดลึกจัง
พฤพฤหัสคืออะไร
สีส้มปะพฤพฤหัสคนชอบสีส้มปะ
โอ้
โชว์บนดาวพฤหัสบดี
มนุษย์ต่างดาว พี่เอาใครมา
คนไหมเนี่ยไม่ใช่คนหรือเปล่า
เอ่อ โชว์เหรอ รายการเหรอ ทำรายการนี้เหรอ
ทำไมคิดลึกจัง
เขาทำโชว์ทุกวันพฤหัสนี้เหรอ
ทำไมเขาล็อกวันอย่างนั้น
ตอนนี้เราดูแบงก์
ผมว่า
คนชอบกินส้มหรือว่าคนชอบสีส้มเปล่า
กันไหม
ฮะ
อะไรนะพูดอะไรอ่ะอะไรนะพูดอะไรอ่ะ
อะไรพูดอะไรอ่ะ แล้วก็มีสื่ออืออีอะไรสักอย่างไอ้นี่คือคือคำพูดปะ
อะไร เป็นหุ่นยนต์ คือเมื่อกี้แบบไม่ได้ช่วยเลยนะ
เอไอ
ไม่ใช่
คำใบ้ที่สามอ่ะ
ผมว่ายังไงต้องเป็นศิลปินแน่ๆถ้าโชว์อ่ะ
พฤหัสบดีสีส้ม ปะ
เออ น่าจะใช่
วงสีส้มหรือว่าคนที่มีสีประจำตัวเป็นสีส้มอะไรอย่างงี้ปะ
ใคร
เอาถึงถามนี่ไงเพราะไม่รู้เหมือนกัน
อย่าเพิ่งตีกัน
มันมีเสียงชื่ออื้ออื้ออะไรสักอย่างอะผมว่ามีมีมีความติดเล่นนะจากคำใบ้สาม
อือฮึ
เจมีไนน์
แล้วมันเข้ากับพฤหัสกับโชว์
น้องเจมส์เหรอ
อันนั้นตัดปะวะก็ไม่ช่วย
มีใครใน LYKN เกิดวันพฤหัสไหม
ไอ้จริงๆก็จำไม่ได้
อาคิดว่าตุ้ย LYKN แล้วกัน
อ่า
ฮะ ทำไมเป็นตุ้ยอ่ะ
เรารู้จักกันได้ไงครับ
เออเราทำงานด้วยกันมาก่อน
แปลว่าปัจจุบันไม่ทำด้วยกันเหรอครับ
เจอบ้างแต่ว่าจะเจอนอกเวลางานมากกว่า
เดี๋ยวนะ โอเคผมรู้ละ
เก่งละไหนลองบอกสิ
สำเนียงไง
ผลงานล่าสุดของคุณคืออะไรครับ
เหมือนจะเป็น ละครหรือเปล่านะ
เพลงของคุณเนี่ย โอ เอส ที มีกี่เพลงครับ
โอ เอส ที เหรอ อืม
คิดนานไปเปล่า
น่าจะมากกว่าสองเรื่องสามเรื่องได้
เฮ้ย
เราเราเคยเล่นเกมด้วยกันหรือเปล่าครับ
เราไม่เคยเล่นเกมด้วยกัน
ผมกำลังโกหกอยู่หรือเปล่าครับ
ผมพูดความจริงครับเอส
เอสด้วยอุ้ย
ไม่เรียกผมพี่เหรอครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
อุ้ยเกี่ยวกาศเลยช่วงนี้คุณมีแบบสะสมอะไรไหม
ไม่ค่อยนะเอาเงินไปเที่ยวหมดละ
เราเคยไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
เราเคยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก
บ่อยมากเลยเหรอคุณไป
เขาเป็นนักร้องหรือนักแสดงครับ
ร้องก็ใช่แสดงก็ใช่
คุณมีอะไรอยากบอกพวกเราไหมครับ
เออเดี๋ยวไปว่ากันช่วงต่อไปละกัน
ต้าอูเหรอ
เออ คิดไม่ออกแต่ว่าผมรู้แล้วเป็นใคร ผมคิดว่าเป็นพี่ตุ้ย LYKN ในการพูดแบบสำเนียงเหรอ
เออชัดมากนะ
คือตอนนี้เออเออเออแล้วก็ผมกลับไปที่คำที่สามที่แบบว่าเชอะอะเขาชอบมีเสียงอะไรเงี้ยหลุดอะไรแบบเนี้ยมา
คุ้นคุ้นมากเลยอะ
อะชอะชอะ
ตลอด ผมคิดว่าเป็นพี่ตุ้ย LYKN แต่ว่าคุณคิดว่าเป็นใคร
แต่ว่าจังหวะการพูดอะคุ้นมากเลยอะ
พี่อู๋เหรอ เฮ้ยเออเป็นไปได้
ใช่ไหม
อ๋อเป๋ละเดี๋ยวดูตาคุณ
แต่พี่อู๋เขาจะมาให้เราเหรอเขาเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นนะ
อืม
ไอ้จริงเป็นไปได้ทั้งสองคนเลยพี่ตุ้ย LYKN กับพี่อู๋สองคนนี้มีทรงมาก
รู้สึกว่ามันดูเป็นแบบพี่อู๋สักอย่างสักอย่างหนึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเป็นพี่ต้าอู๋อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจเขาแต่เขาแสดงเก่งหมายถึงว่าเขาสามารถเป็นคนอื่นได้
แสดง อ๋อ
คือแต่คือเขาอาจจะแบบแกล้งพูดเป็นจังหวะนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเข้าใจไหม
ใคร อ่า หนูมูตุ้ยมูตุ้ย เป็นน้องรักอีกคนของเอสนะ
อืม
<laughs>
เอสนี่ผมไม่ได้ข่าวมานะว่าคุณเป็นคนเป๊ะมากเลยใช่ไหมแบบว่า
เป๊ะ
โดนเป๊ะ
เออเวลาทำอะไรนี่คุณจะรู้ schedule เป็นอย่างดีอันนี้ผมได้ได้ได้ข่าวมา
เฮ้ย
แล้วก็คุณวิลเลียมเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณนี่ขี้แกล้งมากเลยนะวิลเลียมอย่างผมเนี่ยจะรู้เลยว่าวิลเลียมเนี่ยชอบแกล้งมากแต่ว่าคุณแพ้พี่เอสตลอดเลยนะใช่ไหมคุณวิลเลียม
ตลอด
คุณเลี่ยมเขาเรียกคุณเลี่ยมนะไอ้นัทปะ
เฮ้ย
อ้าวพูดต่อพี่เอสนี่เอ้ย
อ้าว
วิลเลียมนี่เวลาลงรูปเนี่ยพี่เอสไม่ค่อยชอบแต่งรูปเองคุณให้พี่เอสทำให้ตลอดรวมถึง
<laughs> หลุด
หลายๆเรื่องคุณก็ให้คนอื่นทำให้ใช่ไหมครับ
yes yes
คือเมื่อกี้หลุด พี เอส มา
อืม
แปลว่า
ตอนแรกเรียกเอสเอสอยู่
เอสเอส
ไม่ได้แล้ว
กัน
โอ้ย
เรื่องแต่งรูปอะของผมอะที่ผมให้ส่งให้คุณแต่งอะอันนี้เรื่องจริง
อืม อือฮึทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไม่แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมาคือมันเป็นเรื่องที่อยู่ในเน็ตหมดเลยนะแบบ
เออ ใช่
insight อะคุณรู้คุณรู้จักพวกผมเยอะมากกว่านี้ไหม
แบบ
คุณชอบเล่นลูกกระเดือกพี่นัทใช่ไหม
โอ้ยมันแบบใครๆก็รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
เอสเนี่ยเขินวิลเลียมไหมเขินวิลเลียมไหม
ฮะ
อ่าคือแบบบางทีชอบแกล้งเขินไม่รู้ว่าคุณเขินจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เฮ้ย
พูดต่อดิพูดต่อ
เขินเหรอ
อ๋อผมบอกเลยว่าวิลเลียมเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าพี่เอสเนี่ยเจอเจอเอสบ่อยมาก
อ่ะ
สรุปคุณเรียกผมว่าพี่หรือไม่เรียกผมว่าพี่วะตอนนี้
ได้ได้ข่าวมาว่าคุณเอสเนี่ยชอบงอนวิลเลียมเพราะว่าไม่ค่อยตอบตอบแชทใช่ไหม
เหรอ
รู้ลึกอยู่นะ รู้เรื่องรู้เรื่องใครอะ
นี่
รู้เรื่องแล้ว
ผมบอกเลยว่าผู้จัดการคุณเนี่ยบอกผมมาเรื่องเนี้ย
แปลว่าคุณต้องสนิทกับผู้จัดการเหมือนกัน
โอ้โหกอดไหล่กอดคอ
เฮ้ยก่อนอะไรก่อนคอ
ไอ้ปอนเหรอ
มีคำอะไรแต่คุณยังไม่ตอบผมเลยนะคุณเขินวิลเลียมหรือเปล่า
เอ้าทำไมคำถามนี้
อุ๊ย
อยากรู้
เออ เออไม่แล้วทำไมคุณถึงถามคำถามนี้กับผมอะ
ผมได้ยินมา
จากใครครับ
ผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกัน
เฮ้ยคำนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่พูด
อุ๊ยน่าน
ใคร
เฮ้ยเฮ้ย
แพ้แล้วตุ้ยแกแพ้แล้ว
เออ เดี๋ยวครับเคยคุณเคยบาดเจ็บในกองถ่ายใช่ไหมครับแล้วมีการเลือดตกเลือดออก
โถลูก
กินยาอมแม่เลย
รีบเปลี่ยนเรื่องปากสั่นเลยตุ้ย
ดีแล้ว โหคุณใช่ไหมครับคุณเอสคุณเคยหกล้มแล้วก็แบบเลือดออกใช่ไห ในกอง
ใช่ครับ
นี่คุณไม่ต้องพูดมากก็ได้เพราะคุณปกติคุณพูดเสียงดังนี่
ผมไม่ได้พูดเสียงดัง
ไหนบอกลอง beatbox ให้ฟังหน่อย
โอ้ย
คุณจะรู้เลยนะถ้าผมบีบอะ
เฮ้ยอ่ะลองดูสักหน่อยแต่ขอขอครั้งเดียวแบบ
เป็นอยู่นะ
คุณรู้ยังอะถ้าแบบตัดผมออกก็แบบ
เราเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เจอกันครั้งล่าสุดเอ่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
รู้เลย ลองพูดหลีความเป็นตัวเองหน่อยได้ไหมอะ
ผมหลีกสุดๆแล้วอ่ะคุณวิลเลียม
คุณเลี่ยม
มันมีคนเดียวที่พูดตอนนี้เอาคุณคุณคุณจะเผาอะไรพวกเราอีกไหมครับ
อ๋อผมไปรู้มาว่าคุณสองคนเนี่ยชอบตีกัน
ชอบตีกัน
ใช่
อ่าฮะ
อ่ะถ้าสมมติอย่างวันเนี้ยถ้าวิลเลียมพูดชื่อหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเอสจะไม่พูดชื่อนั้นแน่นอนเอสตอบถูกแต่เลียมมาตอบไม่ถูกหรอกมันซื่อบื้อมันซื่อบื้อ
มันไม่ตรงกัน
โห
เห็นไหมตีกันอีกแล้ว
อ่ะเฮ้ย
คุณเลียมคุณเหมือนจะรู้นะว่าว่าฉันเป็นใคร
เอาจริงผมรู้อยู่แล้วผมเป็นคนเป็นใครอ่ะ
เอสพูดบ้างเอส
อะไร
พี่วิลเลียมเขาพูดเยอะแล้วเอส
เป็นพี่เขาเนี่ย
คือ
เราเคยไปกินข้าวด้วยกันในวันเกิด
นี่
รู้รู้เลยว่าแบบมุกตัวเองจะจางอ่ะก็เลยแบบเติมหนี้เข้าไปอ่ะ
ไอเลียมไอเลียม
พี่นัทบอกว่า
เออไอ้นัทเว้ย
เฮ้ยนี่ต้าอูเองเพื่อนคุณไงเอสเพื่อน
นี่ว่าเขาพูดจริงปนหลอก
อืม ผมอะคำตอบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่าจะเชื่อพวกสำเนียงการพูดมากกว่า
แบบที่หลุดหลุดออกมาแบบไอเลี่ยมอะไร
ที่หลุดๆออกมาแบบว่า ไอเลี่ยมแบบไอคุณวิลเลียมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ พี เอส บ้าง S บ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็มีความติดเล่นแต่ก็ตอนนี้ลังเลอยู่สองชื่อสำหรับผมนะ
อือฮึ
ผมมี
ก็ก็คือนัทกับตุ้ยเหรอ
ใช่
อือฮึ
นะพี่ตุ้ย
นี่ลังเลว่าน่าจะเป็นไม่นัทก็พี่อู๋
พี่นัทอะมีบางอย่างคิดอะไรไม่ออกจะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปก่อนแต่พี่ตุ้ยอะก็มีเหมือนกันที่ชอบพูดโอ้โหแบบจิ๊ดอ่ะอ่ะแล้วก็ beatbox พอประมาณ ซึ่งแอปแอปจริงๆ beatbox เก่ง
แต่ไอ้ตุ้ยก็ชอบพูดแบบนี่อย่างเงี้ย
ไม่รู้ไมค์เปิดเสียงดังหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไมค์เปิดไม่ดังเนี่ยแล้วคุณพูดดังเนี่ยพี่ตุ้ยแน่นอนเขาเป็นคนเสียงดังพูดมากเลยถ้าถ้าพี่ไม่เบรกก็น่าจะพูดต่อไปเรื่อยๆ
<laughs>
เราเอา choice ที่เราพูดมาสามชื่อใช่ไหมเอาไป match กับวันพฤหัสบดีกับโชว์ซิว่าใครเข้ากับคำใบ้เพราะว่าจริงๆคำใบ้อะ
อืม ก็เธอไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
ที่เป็นคำใบ้หนึ่งคำใบ้สองอะมันคือความจริง
ไม่น่าจะช่วยอะไรปะ
คือโชว์เนี่ยพี่อู๋นัทพี่ตุ้ยเนี่ยสามคนเนี้ยได้โชว์หมดเลยอะไรเงี้ยแต่พระสัปดีเนี่ย
อืม
รู้วันเกิดพี่อู๋ป่ะแบบวัน
รู้ว่าเดือนที่แล้วอะแต่ว่าจำวันไม่ได้
อ๋อจะต้องเป็นวันคือให้ผมเอ็นทางพี่ตุ้ย คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า
เชื่อได้
อุ๊ย
มันโดนหลอกอ่ะจริงๆเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่แล้วแล้วโดนหลอก
แหมมาดามเอส
เชื่อผมไหมผมมาพี่ตุ้ยอะไรแค่คุณได้ใคร
อ่านี่นี่ตอบพี่อู๋แล้วกัน
พี่อู๋ใช่ป่ะ
อืมด้วยความแบบว่าถามว่าคุณเขินวิลเลียมหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนี่ว่าตุ้ยไม่ถามป่ะ
คือเขาอย่าลืมนะเขาเป็นแทบจะเป็นกัปตันนะ เวลาแบบเราสองคนอ่ะจะมีคนคนหนึ่งที่อยู่ตลอด
แต่ปกติเขาไม่ถามปะ
กัปตันเรือ
ก็อันนี้อาจจะหลอกปะเพราะเขาก็เคยเจอพี่อู๋เหมือนกัน
ไม่เพราะว่าทุกอย่างที่พูดมาคือเขารู้หมดเลยว่าอ่ะเรางอนกัน <laughs> อะไร
เราจะตีกันเลยจะตีกันเลย คุณเชื่อใจผมไหม
เอาก็ตอบคำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบคุณก็ได้
ผมนะ
อืม
ได้แล้วนะหนึ่งสองสาม
ตุ้ย LYKN นะครับผม
ตุ้ย LYKN
โอ้ยตุ้ยแพ้เลยลูก เป็นหลุดสำเนียงเยอะ
คำนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่พูด
นี่ว่าเขาพูดจริงปนหลอก
อย่างนั้นที่หลุดออกมาแบบว่า
แบบไอเลี่ยม
คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า
เชื่อก็ได้ตุ้ย LYKN นะครับผม
ตุ้ย LYKN อะไรวะ โอ้โหโคตรเซ็งอ่ะ ที่ผมมั่นใจเนี่ยเพราะว่าสำเนียงเขาออกเยอะ
อืม
คือสำเนียงการพูดแบบว่าคุณจะแบบจะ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 แบบใช่
จริงเหรอ
เจาะเจาะเจาะ
สำเนียงอะไรบางอย่างอ่ะมันจะมีแบบเฉพาะเจาะจง
คือผมได้โทรไปหาคุณนัท LYKN แล้วนะขอคำปรึกษา
ว่า
ผมชวนคุยแหละแต่ผมฟังเขาพูด แล้วผมก็เอามาพูดวันนี้
อ๋อนี่ก็เลยเชื่อว่าเป็นนัท
นี่
เกือบหลอกได้
ก็เลยคิดว่าเป็นนัท
แต่คุณโกหกผมไง
แล้วเอาจริงอีกนิดเดียว
เอาผมขอโทษ เอาผมขอโทษ
<laughs>
คำใบ้แรกของผมคือพฤหัสบดี ก็คือผมชอบสีส้ม ก็เลยเป็นคำว่าพฤหัสบดีสีส้มอะไรอย่างงี้ โชว์นี่ผมชอบแต่งตัวแบบโชว์อะไรอย่างงี้
เออ
ชอบเปิด
หรอ
เปิด
อ๋อไหนดูดิ
หรอ
อันนี้เราก็เปิดถ้าเปิดก็เปิดได้
เฮ้ย
เอ๋
โชว์เนี่ยเหมือนเราเป๋ไปเลยแหละเพราะว่าเราคิดว่าโชว์แบบโชว์ perform อะไรเงี้ยใช่
เออ
แต่คิดไม่ออกว่าจะเรียกว่าอะไรดี เพราะว่าแบบนี่ว่าเป็นคนใช้สรรพนามเรียกคนค่อนข้างเยอะ อย่างนี้ก็เรียกแบบหลายอย่างมากไอเลี่ยมวิลเลียม
ต้องเรียกมึงดูหลัง
มันทำอย่างไงไม่งั้นผมจัดไปแล้วคุณ
อ๋อโอเค โอ้โห
เราเล่นเราเล่นแต่ผมพยายามจี้คุณแบบว่าเฮ้ยแบบถามนู่นถามนี้ให้แบบเพราะคิดว่าแบบถ้าสมมติต้องมาเลือกกันอ่ะ จะได้ตีกัน อันนี้เป็นแผนเทคนิคที่วางมา
อ๋อ
แต่ผมได้ข่าวมาว่าคุณเป็นคนที่เป๊ะมากอ่ะสมมติคุณมีงานกับวิลเลียมเนี่ย
อือฮึ
คือ พี เอส เนี่ยจะรู้หมด อันนี้พูดแบบกลางๆนะคือเขาเป็นคนไม่รู้อะไรเลย
อันนี้กลางอย่าง
อันนี้กลางๆมากแบบไม่มีส่วนตัว
โห
คือเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย
เออ
ไม่รู้อะไรเลยจริงๆคือเหมือนเวลาวิลเลียมมีอะไรก็จะถาม อันนี้ผมรู้มาจากวิลเลียม
ถูกใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเคยลองที่จะแบบเป็นสายชิลแล้วมันไม่รอดหมายถึงว่าแบบออกไปแล้วแบบเออมันแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าชอบเป็นคนวางแผนแล้วยิ่งเป็นเรื่องงานอะถ้าไปงานเนี้ยอยากรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างจะได้แบบเตรียมตัวบางทีเราต้องสัมภาษณ์บางทีเราต้อง
มัน ดูสคริปต์ก่อน
เออมี sequence หรืออะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าแบบต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างถ้าแบบอ่ะอยากไป fansign อย่างเงี้ยตัดเล็บหรืออะไรเงี้ยเออใช่
อ่ามันต้องแบบนิดนึง แบบ
ซึ่งอ่ะอย่างแบบเรื่องตารางงานอ่ะก็วิลเลียมไม่รู้จริง แต่ว่า
เขาเหนื่อยไง
คือบางทีแบบเดินเข้ามาอย่างเงี้ยคนถามว่าเอ้ยพรุ่งนี้ LYKN บินไปกี่โมงนะ
วิลเลียมบอกมีบินด้วยเหรอนี่ประโยคประจำ
นี่นี่นี่ตอบเลยหกโมงเช้าครับ
มันโดนกดจริงเลยตอนเนี้ย
โอ้สงสาร
คือผมจะรู้แบบวันต่อวัน
วันต่อวันบางทีก็ไม่รู้ แต่วันวันนี้ก็ไม่รู้คุณคุณจักรวัฒน์แก้วพันพงศ์คุณอย่าทำอย่างนี้ ถ้าคุยเป็นจะพยายามแบบคิดว่าถ้าพี่ต้าอู๋จะคุยพี่จะพูดเรื่องอะไร
เอ้ยแต่ว่าคุณรู้ insight ที่ผมคุยกับพี่อู๋เยอะอยู่นะคุณโทรไปหาพี่อู๋มาปะเนี่ย
ไม่ได้โทรไปถามผมส่อง
อ๋อโอเค
TikTok
อ๋อโอเค
ทำกันบ้างแต่อันอันนี้เขวไหมผมว่าอันนี้ไม่เป็นดอกหลักแล้ว
เออเอออยากรู้ไหมเพราะว่านี่คือเคยคุยกับพี่อู๋เรื่องนี้
ใช่เพราะตอนนั้นอ่ะไปกินข้าวกันนั่นแหละที่ที่มีพี่ต้าอูอยู่ด้วย
มาแล้ว
อ๋อแล้ว
เออ
แล้วพี่อู๋แซวพี่ใช่ไหมอืม
มาแล้ว
เก็บรายละเอียดอยู่นะ
เราเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็น
แสดงว่าเขินจริงเหรอ
เป๋เลยเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้คนรู้ไม่เยอะ
อ่าใช่ไหม
เออ
อ่าแปลว่าเขินจริง
เออหมายถึงว่า
เออ
ไม่หมายถึงว่าช่วงช่วงถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยอืมเราเป็นตัวละครไง
อ๋อมันก็มีกันบ้าง อ๋อ
แหม
เขาชอบเป็นสตีฟเคยดูใน TikTok ป่ะ Your Friend Steve อะ
ก็คือที่ไหนมีเรียกเอสเนี่ยจะอาจจะมีตุ้ยอยู่ด้านหลังได้
ก็มีตุ้ย คือตุ้ยเป็นหนุ่มวายอยู่แล้วไง
แต่ผมอยู่กับคุณบ่อยมากนะสองคนนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ผมแบบ คือทุกครั้งแบบเวลามีถ่ายรูปเงี้ยปุ๊บเลื่อนเลื่อนไปไอ้ตุ้ยมาข้างหลังรูปแหละก็จะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่พี่กับวิลเลียมนะพี่เมื่อวานพี่เซลฟี่กับฮงตุ้ยก็อยู่ข้างหลัง
เป็นการสอดรู้สอดเห็น
ตุ้ย อีกแล้ว
อีกแล้ว
สอดรู้สอดเห็น all the time
โอ้ โดนหนักอันนี้โดนหนักเลย
ก็ขอบคุณคุณตุ้ยด้วยครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้พวกเรานะครับก็รู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับน้องจักรพันธ์แก้วมณี
ไม่ชินเลยเวลาพูดกันแบบสุภาพสุภาพเนี่ย
จริงเหรอ
formal ไง formal ต้อง formal นิดนึง
เอาพอเลยครับก็ขอบคุณเอ่อวิลเลียมแล้วพี่เอสมากเลยนะครับที่
อ๋อโอเค ครับผม
ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะทางด้านให้ผมเป็นแขกรับเชิญ
ครับ
ก็มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในไตรมาสต่อไปต่อไปเป็นช่วงขายของนะครับหรือช่วงฝากผลงานนั่นเอง
ครับ
ครับผม
ก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีกสามคนด้วยที่ไม่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ Tempo Heart That Skips a Beat นะครับผมที่เพิ่งจบไปนะครับสามารถไปดูรีรันนะครับย้อนหลังได้
ย้อนหลังนะครับได้ที่ Netflix ครับผม
ครับผม
ก็สามารถดูได้เลยตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สิบสามนะครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ Netflix เลยครับ
ครับผมแล้วก็ฝาก
ใช่ Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบห้า Love Mosphere นะครับผมเราสองคนนะครับจะไปโชว์กันนะครับผมก็วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับว่าพวกเราสองคนจะทำโชว์อะไรกันไหมกันบ้างครับ
เราโชว์มายังไงใช่ครับ ครับผมฝากด้วยครับผม
ครับก็ฝาก LYKN นะครับแล้วก็ผมกำลังจะมีซีรีส์กับพี่เตนิวนะครับชื่อเรื่องหมาเห่าเครื่องบินนะครับก็เดี๋ยวใกล้จะเปิดกล้องแล้วฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ โอ เอส ที ของผมทั้งสองเพลงนะครับผมเพลงแค่จากนี้ไปแล้วไม่ปล่อยมือแล้วก็ไม่ใช่บังเอิญนะครับฝากติดตามด้วยครับ
Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย
ไม่รู้หรอก ตอบไม่ถูกหรอก
รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้หรอก
น่ารักจังเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะเขาสนิทกันดีจังเลยเนาะแบบน่ารักอะความสัมพันธ์พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เออ เมื่อวานเมื่อวานใช่ปะเพิ่งเราเพิ่งดู แอล โอ แอล ไปคือไม่ได้ไป งานคอนเสิร์ตหรอกเนาะแต่แบบก็ไถไถ X ดูอะไรอย่างเงี้ย เห็น performance ของของคู่วิลเลียมเอสคือเซอร์ไพรส์มากนะ ไอเพลงงัดถังงัดอะงัดถังงัดถังงัดถังงัด คือแบบดูรู้เลยอะว่าเอสน่าจะเป็นคนเลือกปะวะ เพราะนางเป็นคนแบบชอบเซอร์ไพรส์คนอะแล้วคือแล้วคือนางเลิศอะแล้วคือมันมีช็อตที่แบบ Happy Birthday เอสเนาะวันเนี้ยวันเกิดเอสแต่ว่าเขาก็ birthday ในในรอบสองอะวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิลเลียมเขาเป็นคนถือเค้กขึ้นไป แล้วก็มีจุ๊บเหม่งกันด้วยคู่เข้าใหม่ประมาณของ จี เอ็ม เอ็ม ที่เห็นก็มีคู่นี้แล้วก็เพิร์ธแซนต้า หวานกันจังเลย คนแก่อย่างกูเห็นแล้วก็หัวใจจะวายตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ อ่ะ กลับเข้ารายการนี้ วิลเลียมเก่งนะ วิลเลียมเป็นคนที่สังเกต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเขาจับเมโลดี้แบบจังหวะในการพูดของคนได้อะไรอย่างเงี้ย คือพอขึ้นมาปุ๊บจับจังหวะของตุ้ยได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ขนาดเอสสับสนอ่ะ เอสคิดว่าเป็นนัทหรือเปล่าใช่ไหม หรือต้าอู่หรือเปล่า แต่ว่าวิลเลียมก็คือยังยืนยันว่า อืม ไม่ ไม่ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เออ เป็น เป็นนักดนตรีจริงๆแหละ นักดนตรีเขาจะแบบ เขาจะจับ จับ จับจังหวะคนรอบข้างได้อะ เขาถ้าเขาได้ยินบ่อยๆ เขาจะจับได้ว่าคนนี้พูดทรงนี้ทรงนี้ถึงจะแบบใช้ไมโคร ไมโครโฟนเปลี่ยนเสียงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดีจังเลย มีคอนเทนต์อะไรอีกอะของคู่นี้อะทุกคน ใคร ใครมี ถ้ามีคอนเทนต์ไหนอะไรอย่างเงี้ย แนะนำกันมาได้นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะดู reaction ของช่องเราเนาะ แล้วก็ในอนาคตนะยังไงเราก็แบบ ก็ ก็พยายามทำ reaction วิลเลียมเอสไปเรื่อยๆแหละ ถ้าเขา ถ้าเขามีเนาะ เออ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่อีก เพราะว่าช่วงเนี้ยเรา <laughs> เราชอบโพก้าซังมากเลย ไม่รู้ทุกคนรู้จักหรือเปล่าที่น้องมาสคอตที่เป็นครึ่งโพก้า ครึ่ง ไม่ใช่สิ ครึ่งตัวออก้าใช่ไหม แล้วก็หมีโพล่าใช่ปะ ที่เป็นมาสคอตลูกของเตนิวอะ อันนั้นน่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป react ถ้าน้องมีไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็อยากจะ react เพราะว่าชอบมากเลย น่ารัก <laughs> ทุกคนอยากดูหรือ หรืออะไรยังไง หรือว่ามีคอนเทนต์ของคนไหนคู่ไหน อะไรที่แบบอยากจะให้ react ก็บอกมาได้เลยนะคะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ไปกันก่อนนะ บ๊ายบาย